สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะในเกม Prey ครับปัญหาที่เราพบอยู่ตอนนี้นะครับก็คือมีคนอยู่ข้างนอกครับ <laughs> แล้วว่าจะออกไปยังไงวะ How can I get out of this place because there's a one guy approaching me เอาล่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งนะครับเช็คกระสุนก่อนครับปึ้งแล้วก็ปิดโอ้ยตายตายเจองี้ผมไม่ไหวนะครับพลัง Kinetic Blast ก็ได้โอ้โหโอ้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 ลองดูเปี้ยงตายไหมไม่ตายเว้ยโอ้ยมันติดตรงนี้แหละโอ้ย Are you alone ดูมาถาม Are you alone I am alone โอเคเอาละก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะวิ่งครับแปะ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 เอ้าเฮ้ยโอ้โหคุณพระแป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 ะเฮ้ยเราใช้รอครับรอรอตรงนี้ครับเฮ้ยโอ้โหโอ้โหไปแล้วเว้ยไม่อยู่ ทำไมตอนนี้มันสวยซ้อนสวยซ้อนวิ่งสี่ล้อแล้ว เออโทษนะครับโทษนะครับขอทางครับ Let's go this way โอ้เจอของอุ้ยตรงนี้มา control สแกนกันครับหนีเสือป่าจระเข้วะเนี่ยเอ่อถ้างั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะไฟนูเวฟเฮ้ยตายแล้วเห็นค่ะตายแล้วซอมบี้ตายแล้วว้าวเออตัวแม่มาเลยค่ะเกิดยิงตัวแม่ตัวอื่นก็หลับตัวแม่ปล่อยขึ้นพลังแม่เหล็กโอ้อัลต้าไวโอเลตโหสมองเละเอาเป็นว่าจัดการตัวแม่คือชีวิตที่ดีปืนไฟเราก็ไม่มีจะทำอะไรได้ยิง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 โอ้ไม่ตายเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วคือเก็บเฟเตอรี่อะมัมมามี่อะมัมมาตีตาเรียบร้อยว้าว kitchen kitchen โอ้ยคุณปลอดภัยแล้วโอ้ยอาหาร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 ฉันจะเปิดห้องโอ freezer แล้วตามสัญญาโอเคฮะ thank you โอ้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 ยมันหลอกเราว่ะเขาจะให้ฉันจะให้พวกปีศาจนั้นกินกับนายเฮ้ยอ้วนไปไหนวะโอ้ยไม่น่าเลยครับนี่ฮะคนดีของเรานะครับแกเออฉันช่วยแกแท้ๆแหมตอนนี้คิดว่าจะได้ไปที่อื่นแล้วที่ไหนได้วนเวียนอยู่ที่นี่เออ What is that เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรใหญ่จังแพ้หนูแพ้อะไรลูก What is that เฮ้ยหนูโดนลมหนูจะออกไปยังไงรับอะไรดีครับจะซื้อตั๋วไม่เราไม่มีขายนะเว้ย ป่าไปสิลองทุกระเบิดเลยเนี่ย ตายเฉยเลย โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้ยปืนหมดปืนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยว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 คุยกันคุยกันก่อนคุยกันก่อนเออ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 อย่าแค่กันเลยนะ เออโอ้เจอยาเว้ย save เว้ยโอ้ โอ้ my god เอาล่ะฮะคุณผู้ชมครับเอาไว้ว่าวันนี้ลุงพิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเกม Prey นะครับไปแล้วคุณผู้ชมครับบ๊ายบายครับแล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์อย่าประโยชน์จากเกมนะครับบ๊ายบายเปรี้ยว
ตามคลิปใหม่ๆก่อนได้ที่ ทวิช ดอท ที วี ทีมแกรี่มูฟวี่ไทย